สวัสดีครับ วันนี้นะคะจินจะขอชวนเพื่อนๆนะคะ มาบริจาคอาหารนะคะ ให้กับ หมาแมวจรกันนะคะ ก็ มีคุณป้าแอ๊วประภาศรีนะคะ ที่จินช่วยแชร์โพสต์คุณป้าเขาบ่อยๆนะคะ คุณป้าเป็นคนที่ใจบุญมากๆนะคะ ช่วยเหลือสัตว์หลายร้อยชีวิตนะคะ ทั้งหมาทั้งแมวเนาะแล้วก็คุณป้าก็ยังขยันนะคะทำมาหากิน ไม่ได้เปิดรับบริจาคอย่างเดียวเนาะอะไรเล็กๆน้อยๆที่คุณป้าทำได้หาเงินเองได้คุณป้าก็จะทั้งทำด้วยแล้วก็เปิดรับบริจาคด้วยนะคะจินก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆนะคะมาทำบุญกับป้าแอ๊วกันนะคะ ก็จะมีทั้งเคสหมาแมวจรที่ป่วยนะคะ หรือว่าบริจาคอาหารได้นะคะ ก็ เดี๋ยวจินจะขึ้นที่อยู่ไว้ให้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถร่วมบุญได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ส่งไปด้วยดีไหมเนี่ย ใส่กล่องพัสดุ <laughs> ส่งใส่กล่องพัสดุไปเลยพี่เสือ ก็พอดีจินก็ สมัยก่อนก็จะมี อาหารพวกอาหารซองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เตรียมไว้ให้น้องแมว เพราะว่าบางทีน้องก็ ไม่สบายบ้างก็ทานอาหารเม็ดไม่ได้ก็ต้องทานอาหารเปียกบ้างเนี่ยค่ะ แต่ว่าตอนหลังๆน้องๆก็เริ่มแข็งแรงขึ้น แล้วก็ แค่ทานอาหารเม็ดก็ อ้วนตุ๊บแบบนี้แล้วค่ะ อ้วนตุ๊บแบบนี้แล้วค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า <laughs> เอาสิ่งที่เรามีเนาะไปแบ่งปันให้ สัตว์ที่ขาดแคลนดีกว่านะคะ ของเราก็กินแค่อาหารเม็ดพอเนาะพี่เสือ ตอนนี้ก็อ้วนจะแย่แล้วอะอ้วนจะแย่แล้ว <laughs> แล้วก็ มีพวกอะไรที่เราส่งไปบริจาคได้ก็ส่งไปพวกของใช้นะคะ จริงๆเขาก็รับพวกน้ำยาล้างจานผงซักฟอกอะไรพวกนี้ด้วยนะเพราะคงต้องทำความสะอาดคอกสัตว์หรืออะไรเงี้ยค่ะ จริงก็มีพวก น้ำส้มควันไม้สำหรับสัตว์นะคะ ก็ จะส่งไปด้วย แล้วก็พวก อาหารซองยี่ห้อต่างๆก็ เต็มไปหมดเลย <laughs> ค่ะ ก็จะส่งไป แบบกระป๋องอะไรก็มีนะคะ เยอะแยะก็ส่งได้ แล้วก็ มีที่พวกแบบทรายมงทรายแมวใช่ไหมคะ หรือว่าแบบเนี่ยอันนี้จินมีพวกเม็ดที่แบบ ไว้ดักกลิ่นในทรายแมวค่ะ ก็จะส่งไปด้วย แล้วก็ จินก็จะมีพวกซุปสำหรับสัตว์ที่แบบว่า ป่วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องกินบำรุง อันนี้ก็ชูชูเนาะซุปบำรุง ก็จะส่งไปให้ด้วยนะคะ ก็ มีหลายอย่างเลย แล้วก็แบบ เปียกซองก็เยอะมากเลยนะคะ ก็เตรียมรับได้เลยนะคะ <laughs> แล้วก็ขอชวนเพื่อนๆมาบริจาคด้วยกัน เพราะว่า หลายร้อยชีวิตมากเนอะ เราก็ ช่วยๆกันนะคะ อย่างน้อยก็ เป็นบุญกุศลเนาะที่เราทำร่วมกับสัตว์ร่วมโลกได้นะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนล่วงหน้าด้วยนะคะ สาธุครับ เต็มกล่องแล้ว เราเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย